สวัสดีค่ะ คุณคุณเปล่า เพิ่งโพสต์ไปตะกี้เลยใน ไอ จี ว่าเริ่มบอกเรื่องสำคัญ ยังไม่ได้ดินดินยินยินยินดีกับพี่มามิงกับพี่ฟอเลย เมื่อวานเพิ่งประกาศซิงเกิลที่สามเพลงรองไปสองเพลงก็ยินดีกับพี่ฟอแล้วก็พี่มามิงด้วยนะคะ หนูว่าเป็นเพลงที่เข้ากันมากเลยนะ อย่างพี่ฟอร์อย่างนี้ใช่ไหม ในเพลง Chain of Love ก็จะมีท่อนโซโล่ที่แบบเต้นหนักๆเลยก็เข้ากับพี่ฟอร์มากเลย ส่วนพี่มามิงก็จะเป็นสายแบบอืมอย่างเงี้ย อุ้ยนี่เห็นไม่เคยโชว์ทุกคนใช่ไหม จิ้งจอกน้อยนอนอยู่ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะดูสิน้อง นุ่มมาก ดูดิน้องนอนหลับทั้งวันทั้งคืนเลย รักอะแล้วก็มีตอนนี้น่าจะกลายเป็นรีวิวหัวเตียงแล้วค่ะนก ให้ทายว่านกนี้คุณหน้าคุณตากันไหมคะทุกคน น่ารักใช่ไหมน่ารัก นี่ตอนนั้นไปที่คาเฟ่ของไฮคิว ได้แผ่นรองแก้วฮินาตะไดจิก็มีภาพ รู้สึกว่าแบบอันเนี้ยสุ่มได้แต่ธนากะ นี่ก็ธนากะ นี่ก็ธนากะ เรามีดวงกับธนากะ ชุดจิ้งจอกคันนี้คือชุดไหน เคยทุกคนเคยดู Five Nights Freddy ไหมอันนั้นแหละบ้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> จิ้งจอกหลับเหมือนคันนิ้งเมื่อวานเลยอ่า เมื่อวานคือเพลียเพลียมาก ให้ถ่ายทุกคนว่างานงานที่เพ้นกำแพงอะทำเสร็จกี่โมงหกโมงเช้า หกโมงเช้า มันเราไงเจ็ดทุ่มบ้าตีสิบ <laughs> มาเลยครับเข้าเรื่องตีสี่ใช่แล้วตีสี่แล้วก็หลับไปแล้วก็ตื่นมาเรียนร้องเพลงตอนเก้าโมงทุกคนต่อจากนั้นก็วาดรูปต่อแล้วประมาณหกโมงมั้งนอนดูทีวีกับแชมพูด้านล่างแล้วเหมือนแชมพูง่วงก็เลยขึ้นไปนอนด้านบนสนุกเอือ ทิ้งตัวนอนอยู่ตรงนั้นถึงประมาณห้าทุ่มอะทุกคนนอนข้างนอกเหรออืมรู้ได้ยังไงคะ <laughs> ยาห่มอยู่ก็แบบอยากให้งานมันเสร็จไวๆอะทุกคนเพราะว่าหนูรู้ตัวเองว่าถ้าหนูแบบทำงานใช่ไหมแล้วไม่ทำให้เสร็จแบบเสร็จอะอืมไม่ทำให้เสร็จมันก็จะแบบขี้เกียจแล้วก็โอ้เห็นแล้วขี้เกียจไม่อยากทำต่อแล้วจะเป็นฟีลนั้นก็เลยอยากอยากทำให้เสร็จไปเลยเพราะจะขี้เกียจค่ะ